สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับเจ้า HYUNDAI H1 สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ติดฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมมาให้แล้วนะคะ อ่าฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลย ในคลิปจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าพอเราเปิดประตูออกมานะคะ จะมีบันไดเลื่อนออกมาทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นเหมือนกันทั้งสองข้าง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับเจ้า HYUNDAI H1 สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะ ใครกำลังมองหานะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าแนะนำเลยแนะแนะนำเลยนะคะ ของแต่งมีอะไรบ้างนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ คันนี้นะคะรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ เป็นรุ่นท็อป ด้านหน้านะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้กระจังหน้าเพชร จะเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะคะ ของ HYUNDAI H1 นะคะ ไฟนะคะ ไฟเดิมนะคะ ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะเป็น Daylight ที่ติดเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จะได้ไฟแบบนี้ อ่า ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางปี สองพันยี่สิบสอง อ่า ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้าง คันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Deluxe นะคะ เป็นรุ่น Deluxe นะคะ ประตูนะคะ จะได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง มีบันได ติดเพิ่มเติมมาให้ทั้งสองฝั่งเลย บันไดเวลาเราเปิดประตูนะคะ บันไดจะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ภายในที่เป็นเจ็ดที่นั่งแบบนี้ นะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มสุดๆจริงๆนะคะ เพราะว่าได้ของแต่งรอบคันเลยนะคะ ของแต่งยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูด้านหลังกันต่อ จะมีเซ็นเซอร์หลังตรงนี้ สี่ จุดนะคะ มีกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ มีโลโก้ Deluxe VIP แบบนี้นะคะ แล้วก็ ติดฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมมาให้แล้วนะคะ อ่า ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลย นะคะ ภายในนะคะ ติดม่านรอบคันมาให้เพิ่มเติมอีก ฟิล์มกรองแสงนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ไม่เฉพาะชุดแต่งอย่างเดียวนะคะ สภาพรถนะคะ เป็นสภาพรถที่ดีเลยนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย อ่ารถเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะน็อตน็อตเดิมหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในมาเริ่มจากแผงประตูตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ แผงประตูนะคะ ภายในตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะคะ ติดม่านแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกนะคะ กระจกมองข้างเป็นออโต้แบบนี้ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างน็อตไม่มีขยับเลย อ่าอุปกรณ์เครื่องมือ อยู่ครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ที่เราติดฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมขึ้นมานะคะแล้วก็แผงควบคุมพวกประตูสไลด์ไฟฟ้าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะพวงมาลัยหนัง Multi-Function ค่ะแล้วก็เลขไมล์นะคะอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ห้าหมื่นสามร้อย กว่าโลนะคะรถปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ทางด้านจอกันบ้างนะคะจอนะคะเป็นจอเดิมติดรถ จอแบบนี้นะคะจะมีในรุ่น Deluxe นะคะจอแบบนี้มีในรุ่น Deluxe มีเนนะคะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา กล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะคะแอร์ Digital เกียร์ออโต้มีที่วางแก้ว อ่ะแบบนี้ ขึ้นมาทางด้านคอนโซลกันบ้างจ้ะคอนโซลนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักนะคะไม่มีรอยร้าวมาดูทางด้านสภาพเบาะกันบ้างนะคะเบาะนะคะไม่มีรอยแตกลายงาไม่มีรอยขาดนะคะเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีครีมนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Deluxe นะคะหัวหมอนจะต่างกับรุ่นอื่นนะคะจะเป็นหัวหมอนที่นั่งสบายนะคะ รองรับ รองรับศีรษะเราได้ ตรงนี้นะคะจะมีเฉพาะในรุ่น Deluxe เช่นเดียวกันนะคะจะมี wireless charge นะคะแล้วก็เป็นรุ่นเดียวรุ่นสุดท้ายนะคะของ Hyundai H วัน นะคะจะมี wireless charge แบบนี้เบาะฝั่งคนขับนะคะมีที่วางแขนแบบนี้ด้านบนเป็นแบบนี้ อ่าที่บังแดดนะคะก็จะมีกระจกมีไฟแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะด้านหลังนะคะเปิดประตูมานะคะประตูนะคะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ในในในคลิปจะเห็นได้เลยนะคะว่าพอเราเปิดประตูออกมานะคะจะมีบันไดเลื่อนออกมาทั้งสองข้างเลยนะคะเป็นเหมือนกันทั้งสองข้าง แล้วภายในนะคะจะได้เบาะ VIP นะคะเบาะ VIP คู่หน้าแบบนี้นะคะตัวใหญ่นั่งสบายนะคะมีหัวหมอนแบบนี้เป็นหัวหมอนแบบมิกกี้เมาส์ อ่ามีที่เสียบ USB ตรงนี้อ่าแบบนี้เลย นะคะมีที่วางแก้ว มีที่วางแก้วแบบนี้ ด้านหลังนะคะเป็นเบาะเดิมติดรถที่มากับ Hyundai เลย อ่าติดม่านแล้วรอบคันนะคะแอร์นั่งสบายแน่นอนนะคะเย็นฉ่ำ ภายในนะคะภายในถ้าเป็นอ่าดูดูภาพรวมนะคะดูภาพรวมภายในนะคะเพดานไม่มีรอยขาดรอยดำ นะคะส่วน จอนะคะจอจะเป็นจอออโต้แบบนี้นะคะจะมีเฉพาะในรุ่น Hyundai Deluxe เท่านั้นนะคะ H1 Deluxe นะคะ จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปนะคะจอตัวนี้นะคะจะสามารถลิงก์กับจอด้านหน้าได้เลยนะคะลิงก์กับจอด้านหน้าได้แบบนี้เลยค่ะคันนี้นะคะ Hyundai H วัน นะคะ สองจุดห้า Deluxe นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น โลนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะของแต่งนะคะคุ้มสุดคุ้มจริงๆนะคะอย่างในคลิปเลยนะคะแค่ราคาของแต่งนะคะก็ปาเข้าไป สองแสน กว่าบาทแล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะสามารถติดต่อกับปาล์มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้นะคะดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย เริ่มต้นเพียง สอง จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ